มาในช่วงสนทนาพิราบขับข่าวของเราในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอแลกกันให้ดีเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าหลายคนอาจจะชลาใจแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นั่นเองนะคะกับเรื่องของมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าตรวจก่อนรู้เร็วแล้วก็รักษาหายนะคะรายละเอียดจะเป็นอำเภอค่ะจะได้พูดคุยกับแพทย์หญิงสุธาทิพย์แซมูศัลยแพทย์ชำนาญการด้านมะเร็งเต้านมค่ะตอนนี้นางอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
ครับ อืม ใช่แล้วครับ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ก่อนอื่นแน่นอนว่าวันนี้คุณหมอมาเราก็ต้องกดสวิตช์เปลี่ยนภาษากันก่อนสองคน
เปลี่ยน <laughs> ใช่ครับ
เป็นภาษากลาง
อ่าโอเคมา
ค่ะ
นั่นเอง
แล้วอาจจะมีกลิ่นอายของความเป็นทองแดงอยู่เล็กๆของผมเอง
เออจริงเหรอคะอาจจะได้ไม่คุยกันในเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องของผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็สามารถฟังได้เหมือนกันเผื่อว่า
<laughs> ครับ
ค่ะ
จะเอาไปเป็นความรู้แล้วก็บอกต่อคนในครอบครัวได้ก่อนอื่นถามคุณหมอก่อนเลยว่าสุขภาพของเต้านมเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงคะ
ใช่
ค่ะเอ่อเต้านมเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งนะ
ค่ะ
ของทุกคนนะคะ
อืม
ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี แต่ว่าถ้าเราให้ความสำคัญก็คงเน้นเฉพาะในส่วนของผู้หญิงนะคะ เอ่อเต้านมเนี่ยเป็นอวัยวะที่หนึ่งคือบ่งบอกความเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะสองก็คือเสริมสร้างความสวยงามของร่างกายเนาะเสริมสร้างความมั่นใจ ขนาดอาจจะไม่สำคัญนะแต่ขึ้นอยู่กับความมั่นใจของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ อืม
อีกอันนึงที่หน้าที่ที่สำคัญก็คือเรื่องการให้นมบุตร
อ
อื
เนาะการ
ืม
ม
การเลี้ยงลูกการให้นมลูกนะคะก็เพราะฉะนั้นถ้าเต้านมเราสุขภาพดีร่างกายเราก็จะดีไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขามีวิธีการสังเกตหรือว่าดูแลสุขภาพเต้านมยังไงครับเพื่อให้แบบว่าห่างไกลจากโรค
ค่ะ เราจะแนะนำให้ผู้หญิงเนาะที่เริ่ม มีเต้านมนะคะอาจจะช่วงเลยวัยรุ่นขึ้นไปหรือบางคนเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นก็สังเกตตัวเองละเนาะ
ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือว่าถ้าร่างกายเรามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะด้านขนาดรู้สึกว่าจากเดิมที่ปกติเอ๊ะมันใหญ่ขึ้นหรือว่ารูปร่างดูผิดปกติไปหรือเราคลำได้มีก้อนนะคะหรือว่าแม้แต่มีอาการเจ็บนะคะหรือมีน้ำที่ผิดปกติออกจากหัวนมอันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่ต้องสังเกตแล้วก็ต้องดูแลที่เหลือถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอาการอะไรเราก็อาจจะต้องตรวจเช็คด้วยตัวเองนะคะก็คือการตรวจเต้านมด้วยตัวเองทำได้ไม่ยากแล้วก็สามารถทำได้
อืม อืม
ทำได้ด้วยตัวเอง
อืมแต่ว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวถามคุณหมอก่อนหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าโรคที่จะมากับเต้านมหรือว่าโรค
เนาะ อ่าค่ะ
อืม
ที่จะต้องเฝ้าระวังเนี่ยมันจะต้องมีโรคอะไรบ้างคะ
โอเคเอ่อโรคที่เกี่ยวกับเต้านมเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นมะเร็งนะคะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมะเร็งทุกคนหรือแม้แต่คนที่คลำได้ก้อนที่เต้านมก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นมะเร็งทุกคน
ใช่ อืม
แต่โอเคแหละเราก็ได้ยินคำว่ามะเร็งเต้านมมะเร็งเต้านมเนาะเราก็รู้สึกกลัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโรคอันดับหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือมะเร็งนะคะซึ่งมะเร็ง
กลัวอืม
อืม
เต้านมเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นมะเร็งที่เจอบ่อยที่สุดในผู้หญิงละนะคะ
ค่ะ
ณปัจจุบันแต่ก่อนเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเจอว่ามะเร็งเต้านมแซงหน้านะคะก็เป็นมะเร็งที่เจอมากที่สุดในผู้หญิงนะคะ
อืม
โรคอื่นที่เจอได้ก็คือพวกก้อนต่างๆ ก้อนต่างๆที่เต้านมไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอกธรรมดาเอ่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นก้อนถุงน้ำก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถุงน้ำถ้าเล็กๆอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเจอได้ทั่วๆไป แต่ถ้าถุงน้ำใหญ่ๆบางคนอาจจะมีอาการปวดได้บ้าง
อืม
ซึ่งคนที่คลำก้อนได้เนี่ยบางคนก็ตกใจไปก่อนแล้วว่าฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า แต่จริงๆถ้ามาตรวจอาจจะทราบว่าอ๋อมันเป็นแค่ถุงน้ำ
อืม
อื
ก็ได้นะคะ ที่เหลือก็อาจจะเป็นพวกถ้าคุณแม่ที่ให้นมบุตรอ่าก็อาจจะมีพวกเต้านมอักเสบท่อน้ำนมอุดตันได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ม อืมโอ้น่าเยอะ
แล้วตัวนั่นนะครับมะเร็งเต้านมมัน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 มาได้ยังไงอย่างนี้ดีกว่า
อืม ถ้าพูดตามปกติเลยเนาะก็ต้องบอกว่าเกิดกับเซลล์ที่ผิดปกตินะซึ่งเซลล์ที่ผิดปกติมาจากไหนได้อีกหนึ่งก็คือเกิดจาก
อืม
ต่างคนต่างมี นะไม่ได้ คือใครจะเกิดก็เกิดละกันเนาะอันนี้อันนี้คือหลักๆนะคะแต่ว่าที่เราเจอบ้างก็อย่างเช่นการที่เรามียีนที่ผิดปกติ
อืมอืม อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีการถ่ายทอดทาง ทางพันธุกรรม
พันธุกรรม
นะคะแต่ก็ต้องเป็นคนที่มียีนที่ผิดปกติจริงๆที่เราเคยได้ยินว่า บี อาร์ ซี เอ ไม่แน่ใจเคยได้ยินกันไหม
อืม บี อาร์ ซี เอ อ่า
อ่ายีน บี อาร์ ซี เอ นะคะถ้าที่ดังๆในสักหลายสิบปีก่อนก็คือแองเจลิน่าโจลี
อ
เนาะอ่า
ื
อ๋อ
ที่เขามีข่าวว่าเขาไป
ม
ผ่าตัด
ตรวจเจอใช่เขาไปตรวจตรวจเจอว่าเขามียีนชนิดนี้ถึงแม้เขาไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมแต่เขามีความรู้ว่าเอ๊ะยีนเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เขาก็ไปผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มียีนนี้ก็มีโอกาสที่จะถ่ายทอดมาที่มาที่ญาติพี่น้องนะคะแต่ต้องบอกว่าหลักๆก็ไม่ไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากเราเองเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
อืม
ก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอ่าอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงค่ะเช่นอาจจะเป็นเมื่อกี้เหมือนที่บอกเนาะว่าถ้าครอบครัวเป็นครอบครัวนี้ต้องเป็นญาติสายตรงนะ
ม ค่ะ
อืม
คะจะต้องเป็น รุ่นติดกันหรือว่าในรุ่นเดียวกันเลยเช่นถ้าลูกถ้าถ้าแม่เป็นอาจจะส่งมาที่ลูกนะคะหรือถ้าพี่เป็นอาจจะส่งมาที่น้อง
อืม ค่ะ
น้องเป็นส่งมาที่พี่คือในในลำดับติดกันหรือใกล้กัน
อืมอันนี้คือในกรณีเป็นสืบทางสายพันธุกรรม
พันอ่าทางพันธุกรรมใช่
อืม
และทีนี้เรื่องของการใช้ชีวิต
อืม
อืม
อาหารการกิน
ค่ะ
หรือว่าอาถ้าเป็นผู้หญิงเรื่องของการเลือกชุดชั้นในอาจจะมี
อ่
เออ
ผล
า
อืมอืม
ต่อการเป็นมะเร็งเต้านมไหมคะ
โอเค เออน่าจะเป็นเราเราคุยกันเรื่องความเสี่ยงเนาะความเสี่ยงดีกว่านะอันที่หนึ่งที่บอกว่าเมื่อกี้นะอาหารการกินใช่
อืม การอ่า
อืม
ไหมคะ
ใช่
อาหารการกินเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอาหารชนิดไหนที่ที่จะเป็นสารก่อมะเร็งเต้านมโดยตรงเนาะไม่เหมือนมะเร็งพวกมะเร็งลำไส้เราพิสูจน์แล้วว่าสารก่อมะเร็งก็คือพวกอาหารปิ้งย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
หรือมะเร็งปอดเนาะก็คือพวกบุหรี่ใช่ไหมคะแต่ถ้ามะเร็งเต้านมเนี่ยอาหารไม่ได้มีส่วน
อ๋อ
หลักๆแล้วกันเนาะแต่ที่เราได้ยินว่าอาหารบางชนิดที่เอ๊ะมีส่วนประกอบเหมือนฮอร์โมนเพศหญิงจะกระตุ้นหรือเปล่าเช่นมีคนบอกว่ากินน้ำมะพร้าว
อืม ค่ะ
อืม
เยอะๆจะเป็นกินน้ำเต้าหู้เยอะๆจะเป็นนะคะอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นความเชื่อนะ
อื
อืม
แต่
ม
พวกน้ำมะพร้าวเอยน้ำเต้าหู้เอยมันก็มีสารที่มันใกล้เคียงกับฮอร์โมนเพศหญิง
อืม
แต่ถ้าเราทานในปริมาณปกติเนาะเราไม่มีใครทานน้ำเต้าหู้วันละสิบถุงยี่สิบถุงใช่ไหมคะหรือว่าเอ๊ะทานมะพร้าววันละสิบลูกอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้ไปกระตุ้นอะไรแล้วก็ทานอาหารได้ปกติเพราะฉะนั้นปัจจัยอาหารเนี่ยถามว่ามีผลไหมไม่ได้มีผลมากเนาะ
อืม
อืม
ปัจจัยที่จะมีผลอย่างอื่นอ่ะเช่นการได้ยาได้ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศเป็นระยะเวลานานนะเช่นคนที่ใช้ยาคุมกำเนิด
อืม
อ๋
นานๆอ่ะ
อืม
อ
ยาคุมกำเนิดเนี่ยแต่ก่อนมันก็จะมีสัดส่วนของฮอร์โมนค่อนข้างเยอะมันก็จะกระตุ้นนะคะ
ค่ะ
ใครที่ใช้แผงสองแผงไม่ต้องตกใจหรือใช้แบบในระยะปีสองปีไม่เป็นไรแต่ปัจจุบันเรารู้ว่าเอ๊ะถ้าเราใช้เกินห้าปีสิบปีพวกนี้อาจจะมีความเสี่ยง
อืม
แต่ก็ต้องเปรียบเทียบข้อข้อดีข้อเสียเนาะถ้าเราจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แล้วก็มาตรวจ
อืม
อ่าแบบนี้เนาะส่วนเรื่องเมื่อกี้
การเลือกชุดชั้นใน
เสื้อในใช่ไหมคะโอเคชุดชั้นในไม่มีผลนะไม่มีผล
อืม
อืม
ต่อการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะก็สามารถเลือกที่เราใส่แล้วเราสบายอย่าคับไปอย่าแน่นไปเท่านั้นเองเนาะถ้าเลือกไม่เหมาะสมก็อาจจะมีอาการเช่นปวดบ้างเนาะ
อืม
อืม
มีแผลมีอะไรบ้างเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มคนที่เขาจะมีความเสี่ยงเป็น
อืม
มะเร็งเต้านมจะเป็นกลุ่มไหนอ่ะ
จะเริ่มต้นที่อายุสักประมาณ
อืม
อ่าโอเคเอ่อเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วเนาะก็อย่างเช่นครอบครัวใช่ไหมคะเนาะ
เท่าไหร่คะ
อืม
ค่ะ
ครอบครัวที่มีปัจจัยเสี่ยงเนาะสองคือคนที่ได้รับฮอร์โมนเยอะๆนะ สามอายุเนี่ยเอ่อแต่ก่อนเราเชื่อว่าสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีจะต้องแนะนำว่าต้องมาเริ่มมาตรวจแมมโมแกรมละเพราะว่าเราเจอมะเร็งเต้านมในช่วงกลุ่มอายุเนี่ยสี่สิบ
อืม
ปีขึ้นไปจนถึงประมาณหกสิบ ปีค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันเราเจอว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเจอในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ
อื
อืม
ม
สามสิบ ต้นๆก็เจอแล้วนะคะน้อยสุดที่เคยเจอก็คือประมาณยี่สิบเจ็ด ปี
โอ
โอ
อื้
้
มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอาเป็นว่าทุกคนก็ต้องเฝ้าระวังละกันแต่ว่าจะเฝ้าระวังด้วยวิธีไหนมันก็มีวิธีที่เหมาะสมในแต่ละช่วงอายุนะคะอืม
อืมทีนี้อีกหนึ่งคำถามอย่างคนที่มีตามธรรมชาติก็
อืม
อืม
เป็นปัจจัยความเสี่ยงอย่างที่คุณหมอบอก
อืม
อืม
แต่ถ้าอย่างกลุ่มที่เสริมเติมแต่ง
อ่
อืม
เข้าไปอันนี้จะมีความเสี่ยงด้วยไหมคะ
า เอ่อไม่มีความเสี่ยง
โอ
อ่าจะได้ส้บายใจนะคะการเสริมซิลิโคนเสริมเต้านมนะด้วยวิธีที่ถูกหลักทางการแพทย์นะคะไม่มีผลเอ่อกระตุ้นการเกิดมะเร็งเต้านมนะ
อืม
นี่
แล้วก็แถมคนกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังสามารถมาตรวจแมมโมแกรมได้ตามปกตินะคะเรากังวลว่าเอ๊ะถ้าเรามีซิลิโคนบางทีเราอาจจะคลำได้ไม่ไม่ชัดและว่าเนื้อเต้านมเราจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเนื้อซิลิโคนเนาะที่เราคลำก็มาตรวจแมมโมแกรมเราก็จะได้รู้ว่าเป็นไหมแต่สามารถไปเสริมได้ตามปกติจะมีคนไข้อยู่บางกลุ่มค่ะที่เขาก็กังวลเนาะเขาก็มาตรวจแมมโมแกรมก่อนอ่าถ้าตรวจแล้วไม่เจอก้อนไม่เจอความผิดปกติก็ค่อยไปเสริม
อืม ค่ะ อืม
อืม
อ๋อ
อืมจะได้สบายใจแล้วก็หลังจากเสริมเสร็จก็มาตรวจปีละครั้งปีละครั้ง
อืม
อย่างกรณีการเสริมเติมแต่งอันนี้คือจะครอบคลุมเฉพาะเพศหญิงอย่างเดียวไหมคะหากเป็น
อืม
กลุ่ม แอล จี บี ที คิว อะ
อืมอืม
อืม
ถ้าเขาไปเสริมซิลิโคนขึ้นมาเพื่อจะให้ร่างกายของเขามีเต้านมเพิ่มขึ้นอันนี้จะ
ค่ะ
อืม
เข้าข่ายที่จะมีความเสี่ยงด้วยไหมคะ
มีความเสี่ยงไหม
ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะก็ต้องต้องยืนยันเหมือนเดิมว่าการทำการทำหัตถการการเสริมผ่าตัดเสริมเต้านมเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ากลุ่มเพศที่สามเนาะ
อืม
มาเสริมเต้านมแล้วจะเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งแบบเทียบเท่าผู้หญิงไหมก็ไม่เพิ่มอีก แต่เรารู้แล้วล่ะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดในผู้หญิงเยอะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เกิดได้นะแต่ผู้ชายก็เกิดได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าต้องไปเสริมเต้านมค่ะผู้ชายที่ปกติเหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะธรรมดาธรรมดาก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้
อืม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นผมอย่างนี้ก็ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ ใช่ทุกคนทุกคนที่มีเต้านมแล้วกันนะทุกคนที่มีเต้านมมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมแต่ว่าเพศชายเนื้อเต้านมน้อยโอกาส
อืม
อืม
ที่จะเป็นก็น้อยกว่าเพศหญิง
อ๋
อื
อืม
ม
อ
เนาะแล้วทีนี้การตรวจวินิจฉัยมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาทำยังไงครับ
ค่ะเอ่อก็วิธีวิธีการตรวจเนาะเราจะต้องใช้สามอย่าง อันที่หนึ่งคือการตรวจร่างกาย
อืม
ค่ะ
นะก็มาเจอแพทย์ก่อนนะคะ แพทย์ก็จะคลำเต้านมนะคลำบริเวณเต้านมดูบริเวณหัวนมดูผิวหนังนะคะ อันนี้เริ่มจะสำรวจตัวเองใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มสำรวจแล้ว
ดู ใช่ดูที่รักแร้ว่ามี
อืม
ค่ะ
ก้อนมีอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก้อนที่รักแร้ก็บ่งบอกถึงว่าเอ๊ะถ้าเรามีก้อนต่อมน้ำเหลืองโต
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัว
อืม
มะเร็งที่มาจากเต้านมลามมาละ
อืม
นะพอเรามีอะไรที่บ่งบอกสงสัยละอันที่สองก็คือต้องมาตรวจด้วยเครื่องอ่าเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ
ค่ะ
วิธีที่มาตรฐานที่สุดก็คือการทำแมมโมแกรม
อืม
นะแมมโมแกรมอธิบายง่ายๆก็คือว่าการที่เราเอาเต้านมเราเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะคะเขาก็จะมีการบีบเนื้อเต้านมให้ผ่านรังสีเอ็กซเรย์เนาะแล้วเขาก็จะดูว่าในเต้านมเนี่ยมีหินปูนมีก้อนที่ผิดปกติที่บ่งบอกและก็สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งไหมนะคะ
อืม อืม
อื
อืม
พอเราเจอแล้วว่ามีจุดที่ผิดปกติอันดับที่สามก็คือต้องพิสูจน์นะคะ
ม ค่ะ
อืม
หมอจะบอกคนไข้ทุกครั้งเลยเวลาที่เราเห็นภาพก้อนหรือเห็นหินปูนที่ผิดปกติแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจเรายังไม่มีใครบอกได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่เราตรวจเจอเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะการตรวจแมมโมแกรมเนี่ยมันเป็นแค่การกะให้ให้คะแนนแล้วกันนะว่าถ้าคุณอยู่ในระดับนี้มีโอกาสเป็นมะเร็งกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าอยู่ในระดับนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าอยู่ในระดับที่สูงเกินกว่า
ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็แนะนำต้องเจาะชิ้นเนื้อพิสูจน์ละ
อืม
นะ ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเจาะชิ้นเนื้อ confirm เนี่ยเราจะไม่บอกว่าคนไข้เป็นมะเร็ง
อื
อืมทีนี้อันนี้ผมสงสัยเองว่าตัวดิจิตอลเมมโมแกรมเนี่ยเนาะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
มันมันเป็นเครื่องมันจะเจ็บหรือมันมันจะมีรู้สึกอะไรไหมครับตอนที่เขาตรวจอ่า
จะมีความรู้สึก
เออโอเคอันนี้ในภาพเนาะเดี๋ยวอธิบายตามภาพก็ได้ค่ะอันนี้จะเป็น
ครับ
ค่ะ
ภาพเครื่องตรวจเลยเราก็จะเห็นว่าเหมือนมันมีแถบสีดำข้างล่างใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่
ใช่
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแท่นอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็บนสุดก็จะเป็นตัวฉายรังสี
ค่ะ
เอ่อจะมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเป็นผู้หญิงนะคะอยู่กับ
อืม
อ๋อ
เราสองคนในห้องตรวจนะเราก็เข้าไปนั่งปุ๊บเขาก็จะจัดท่าเนาะให้เรานั่งเอาเต้านมมาตั้งบนที่ฐานอ่าแล้วเขาก็จะ
อืม
อืม
เลื่อนแป้นนั้นนะคะลงมาหนีบตัวเต้านมเนาะ
ค่ะ
หนีบในระดับความแรงประมาณหนึ่งอ่าอาจจะมีความรู้สึกเจ็บบ้างในขณะที่บีบแต่ว่าเสี้ยววินาทีปิ๊บอ่าพอถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จก็
อืม
หายปวด
อ
นะแป๊บเดียวนะคะซึ่งส่วนใหญ่หมอก็ชอบซาวเสียงคนไข้เจ็บไหมคะเป็นยังไงบ้างคนไข้ก็บอกว่าทนได้ค่ะเจ็บนิดหน่อยค่ะอะไรแบบเนี้ยอืม
ืม อืม เป็นแบบอาจจะหลายๆคนอาจจะกังวลอาจจะเขินอายด้วยส่วนหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
ก็อาจจะกลัวว่าจะมีความรู้สึกเจ็บหรือเปล่าอันนี้คุณหมอก็อธิบายไปแล้วเรียบร้อยทีนี้อย่างที่วันนี้ที่เราจะต้องมาบอกกันอย่างที่คุณหมอบอกว่าการที่เราไปตรวจก่อนเนี่ยคำว่ารู้เร็วและรักษาได้ทันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
มันจะช่วยยังไงได้บ้างคะ
โอ้ช่วยช่วยได้มากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ไปตรวจเนาะรอให้มีอาการเช่นอาการคลำเจอก้อนแล้วนะคะหรือว่ามีเอ่อผิวหนังมันเริ่มขรุขระแล้วจากการที่
อืม
อืม
ตัวก้อนมันใหญ่แล้วมันไปดึงรั้งเนาะ
อืม
หรือว่าเรามาเจอก้อนที่รักแร้แล้วเนี่ยพวกนี้มันจะถือว่าเริ่มเป็นระยะที่สามหรือที่สี่ละคือคือถ้าเรารอให้มันมีอาการอะเนาะมันก็จะเป็นระยะที่สามที่สี่ซึ่ง ก็ตรงไปตรงมาเนาะถ้าสมมติว่าเราเจอระยะที่ไกลๆแล้วโอกาสที่มันจะกระจายไปที่อื่นก็จะค่อนข้างเร็วนะคะการรักษาก็อาจจะยากกว่านะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องรอให้มีอาการนะคะรอให้ก้อนเล็กๆเอ่อโทษทีค่ะไม่ต้องรอให้มีอาการมาตรวจตอนเจอตอนที่ก้อนเล็กๆเนาะ
อืม
ค่ะ
ผ่าก็ง่ายบางคนไม่ต้องตัดทั้งเต้าเนาะแต่บางคนกลัวว่าเอ๊ะต้องตัดทั้งเต้าหรือเปล่าถ้าเราเจอก้อนเล็กๆเราสามารถตัดเฉพาะก้อนได้
อืม อ๋อ
นะแล้วก็การรักษาก็ได้ผลดีกว่านะคะมีโอกาสหายขาดได้มากกว่า
อ
อืม
อืม
ืม
เนาะทีนี้ผมอาจสงสัยว่าเราอยู่ระยะประเอ่อเราอยู่ช่วงไหนเราถึงจะแบบว่าเอ๊ะฉันต้องไปหาหมอแล้ว
โอเค
อันนี้ครับ
ค่ะถ้าเราไม่มีอาการเลยใช่ไหมคะหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีอาการเนี่ยที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะแนะนำให้ผู้หญิงที่มีอายุ
อืม
สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเริ่มเข้าสู่โปรแกรมการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะเข้า
อืม
อืม
สู่การตรวจคัดกรองเนี่ยเราไม่ต้องมีอาการแต่ว่าเวลาที่เรามาที่คลินิกเต้านมนะคะก็จะมีคุณพยาบาลเขาซักประวัติละว่า
ค่ะ
เรามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะแล้วก็พอเราไปตรวจแมมโมแกรมเสร็จเนี่ยแมมโมแกรมคุณหมอเขาก็จะดูให้ทั้งแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์นะคะแมมโมแกรมเราก็จะดูพวกหินปูนพวกก้อนเล็กๆนะคะแล้วก็อัลตราซาวด์ก็จะดูให้ละเอียดถี่ถ้วนขึ้นแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้แจ้งกับคนไข้ถ้าไม่มีอะไรปกติดีอ่ะปีนี้ผ่านก็มาตรวจปีหน้าทุกปีทุกปีทุกปีเนาะ
อืม อืม ค่ะ แสดงว่าต้องตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเหรอคะ
ใช่ใช่เออเราแนะนำถ้าถ้าจริงๆเป็นเกณฑ์ตามเอ่อเกณฑ์ของสาธารณสาธารณสุขนะคะก็แนะนำที่ สี่สิบ ปีเนาะแต่เหมือนที่เกริ่นไว้แหละว่าบางทีมะเร็งมันเจอ
เร็ว
ก่อน
อืม
ขึ้น
อ่าเจอเร็วขึ้นค่ะก็เอ่อเราก็เลยแนะนำว่า สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยก็มาตรวจได้ละ
อืมแต่คือถ้าเกิดใครยังไม่รู้สึกสบายใจในช่วงอายุระหว่างสามสิบขึ้นไป
อืม อ่า
อืม
ก็ตรวจได้เหมือนกันอืมสิ่งที่คุณหมออยากบอกท่านผู้หญิงทั้งหลายรวมถึงท่านผู้ชายกับเรื่องนี้ค่ะคุณหมอมองว่า
ก็มาตรวจได้ใช่ใช่ค่ะ อืม
อะไรคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเต้านมของเราคะ
ค่ะ อันที่หนึ่งเลยนะก็คือว่าถ้ามีอาการอ่าถ้ามีอาการก่อนเนาะไม่ว่าจะอาการปวดเต้านมเอยคลำเจอก้อนเอยผิวหนังเริ่มขรุขระนะคะ มีอะไรออกจากหัวนมอันเนี้ยต้องรีบมาพบแพทย์ ถ้ามีอาการต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ
อืม
แพทย์ก็จะตรวจเบื้องต้นแล้วก็ส่งตรวจภาพเอ็กซเรย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์แมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งถ้ามีอาการแล้วคุณต้องรีบรักษาละนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีอาการเนี่ย ตรวจด้วยตัวเองก่อน
อืม
อ่าลองสำรวจเต้านมด้วยตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะเอ่อเราแนะนำให้ตรวจเต้านมเดือนละครั้งนะคะ
อืม
ตรวจวิธีการตรวจเต้านมก็คลำด้วยตัวเองนะะเราก็ใช้สามนิ้วนะคะ อันนี้อันนี้ในผู้หญิงก่อนเนาะ
อืมสามนิ้ว อืม
ค่ะ
ใช้สามนิ้วเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติเราจะตรวจข้างขวาใช่ไหมคะเราเอ้ยตรวจข้างซ้ายโทษทีเราก็ใช้มือขวาเนาะ
อืม
แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งก็อาจจะ กะไว้ที่ท้ายทอยนะเพื่อที่จะให้คลำได้เนาะเวลาคลำก็คลำ
นี่ ครับ
คลึงนะคะคลึงใช้สามนิ้วเนี่ยค่อยๆคลึงคลึงคลึง
อืมรอบรอบ
ใช่ใช่เนาะ
รอบรอบๆเต้านม
อ่าบางคนเนี่ยบอกว่าอุ้ยจับงี้เจอก้อนหมอก็จะบอกอ๋อไม่ใช่นะคะถ้าเราจับอย่างเงี้ยยังไงก็เจอก้อนเราใช้วิธีคลึงนะคลึงไปรอบๆนะนี่คือวิธีการตรวจด้วยตัวเองก็สลับข้างนะ
อืม อ๋อ
ตรวจด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะเพราะเต้านมเราเรารู้อยู่ละสองก็คือเมื่อถึงอายุสามสิบห้าปีก็มาตรวจแมมโมแกรม
อืม ค่ะ อืมใช่นี่อย่างคุณหมอบอกหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเรื่องของการตรวจด้วย
อืม
อืม
ตนเองจริงๆคุณหมอจะใช้คำว่าคลึง
อืม ใช
ใช่
แต่บางคน่จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเออทั้ง
บีบอย่างนี้
ไปอาไปบีบละ
ทั้งกดทั้งจิ้ม
อืม
ใช่
ลงไปอะบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกเหมือนเจออะไรบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลไปเลยก็ได้สุดท้ายคุณหมออยากจะฝากอะไรบ้างคะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ เอ่อก็เต้านมนะคะก็เป็นอวัยวะที่สำคัญโดยเฉพาะของผู้หญิงนะคะแล้วก็ตามสถิติมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบอันดับหนึ่งนะคะแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเพราะว่ามะเร็งเต้านมเป็นโรคที่มียาที่ดีๆในที่ที่เป็นทางเลือกในการรักษาค่อนข้างเยอะมีวิธีการรักษาที่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมะเร็งเต้านมเนาะถ้าเรารักษาตรงตรงตามกระบวนการแล้วก็ตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเจอเร็วนะรักษาหายเราก็จะมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักได้อีกนานๆค่ะ
อืม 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 นี่เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของเรื่องแบบนี้คืออย่าเขินอย่าอาย
อืม อืม
มีอะไรก็ให้ไปหาคุณหมอดีกว่านะคะอย่า
ค่ะ
ตัดสินใจไปเองอย่าคิดไปเองว่าไม่ได้เป็นหรืออาจจะเป็นหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอันนี้จะได้มาสร้างความรู้กันนะคะมะเร็งเต้านมตรวจก่อนรู้เร็วรักษาหายนั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของพี่รับขับเขาในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะซับโอนายหัวปามลำพวกคุณหมอพร้อมโดยทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ